เฮ้ยเฮ้ยพัดมา <laughs> มาหอดป่าแล้ววันนี้ทุกคนนะตอนก็แบบนี้แหละเนี่ยเพิ่นมักนะ
เอ้ยผู้เฒ่าผู้แก่กินอันนั้นแล้ว
มักกินเนี่ยวัน
โอ้ตัวสุดยอดเลยบอย
ข้อยเว้าแล้วนะบ่ฮ้อยนะ
กินอยู่แกงน้ำเต้า
พี่เด้อ
มีสุดยอดจริงเขา
สบายดีทุกคนวันนี้ก็ลงมาตะป้าแล้วได้ทุกคนเลยลงมาตะป้าได้สองมื้อนี่แหละเพราะว่ายังลงมาโดยบีเทบอกเก้าทุกคนก็มีอันนั้นเนี่ยทุกคนมาดองพี่น้องนะเอ้ยโทรมาว่าโอ้ยเฮ็ดบุญเฮิรนพี่น้องพร้อมให้ดองเงินพี่น้องก็พร้อมมาจันก็เลยลงมาแบบบิดถ่ายคอกถ่ายคลิปไปเลยเลยทุกคนเลยแล้วงานแล้วพี่เลยแล้วเต็มตัวสิขึ้นป้ายวันนี้ขึ้นป้าท่านี้ก็ขึ้นกับทีมกอตชอนหมพัดแล้วก็ชาชาที่หูจักนะแต่สนิมมีหัวเพิ่นขึ้นหรือบ่นะไปวันนี้ขึ้นป่าทางนี้ทุกคนแต่สอนเพิ่นเอามานได้ทางนี้ได้ว่า <laughs> มาปางกันทะละโหยเพิ่นเอาเออนี่ตอนนี้บพัดก็กำลังเต็มโต
สวัสดีทุกคน
<laughs> ลุยได้วันนี้ได้โอ้โอ้เครื่องบำรุงจุงใจทุกคนเอ้ยพี่เด้ออยู่ในถุงนี่นะเครื่องนอนบ่หรือเครื่องกิน
สุด ไปเลย เครื่องนอนแล้วก็เครื่องนุ่ง
โอ
เขาบอกเขาแบ่งโคมอยู่นี่มั้ย
้ นะ
แล้วก็พยาง
กาจากมือนี่ขึ้นไปนี่
จักเลยประมาณสองคืน
อืม โอเค
สองคืนสามมื้อ
เอา
มื้อที่สามก็ลงมา
โอเคประมาณนั้นแหละทุกคนบางทีถ้าโบแต่สอนโบเป็นแผนใหม่นะเอาสบายดีชนิมเฮ็ดไปเลยนี่ฮะ
สบายดี
เอาขึ้นบ่มานี่นะ
มีโฮกูแน่คลิปก็ทันได้อัพโหลดแล้วซ้ำ
แหน่ถ้าท่านสิขึ้น
อืม
ปาดใส่ไปเลยกระโดดนี่โอ้สนิมขาวขึ้นทุกคนเอ้ย
ใส่เพิ่ ขาวขึ้นบ่
เออนอนโอพิวอยู่เฮิรนมาจักอันนี้
มันก็ธรรมดาแล้วล่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวทารุณน้ำเดียว
ไม่ค่อยได้ออกป่าได้ใส่อยู่แต่เฮิน
อ่า ทารุณน้ำเดียวเพิ่นเอาอัปโหลดคอกอัปโหลดคลิปทันก็ได้ขึ้นเพิ่นเอา
ผัดมีได้ขึ้นก็ไปคุดกระปูอยู่แต่ไห้พุ่นละ
ถ้าบ่ทัน ไปคุยกับปูแดงโอ้เอา
กระปูแดงสั่งแล้วหอย
โอ้
สบาย
เสร็จโลดวันนี้พูไปนั่นเลย
ฮะ
เบ็ดเฮาเด้อยู่เชื่อวันนี้
ทะเลเวท
เออโยบ่มี
เดี๋ยวไปกัดเอา
เอาลุยนำในหอบหลายเดิน
รอบรอบรอบนี้ฝากความหวังไว้กับบ๊อบบี้ได้
โอ้โห
<laughs> คันมีได้เอ็นนะปิ้งบ๊อบบี้แทนได้
เกิบปะนะเฮ้ย โธ่ กอปี้มึงนู้ขอแต่เจ้านะสบายดีกอปี้กอปี้จะผมเก่ามัดไหมค่อยหาเฮาหมดแล้วนะเฮ้ยสบายดีอืม
มาเกิดคนละ
อืมงานกอปี้มาแล่นตัวนึงนะทุกคนมามื้อนี้ขึ้นช้างผลงานอีบ่เลยเด้อถ้าลุ้นเบิ่งน้ำเดียวทุกคนไปมื้อนี้ก็ได้เวลาแต่สอนลุยก้อนแล้วก็บ่พัดพัดก็มาแล้วซื้อแนวอันนั้นทุกคนแนวดีดขึ้นไปนำ
ไปไปไป
ไปลุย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 ขึ้นไปเท่านี้ชนิมก็ขึ้นนำแล้วนี่
ขึ้นไปเป็นคนป่าก่อนมือนึง
ไป <laughs>
ลืมไม่เอามา
เอาเอาเอาวันนี้ผมพัดมา <laughs> มาฮอดป่าแล้ววันนี้ทุกคนเลย แต่ยังบ่ทันฮอดที่พักนะเออ มาก็ลงหอมมา พัดมาตำลังเลย มาก็เอาลงแล้วเอาลงไหลแล้ววันนี้ไปเลย นี่ อืม ไปสอนพาวนแล้วได้วันนี้ได้ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานี่เฮ้ย ออกมาเห็นแล้ว ฮะ
สบายดี นอนอยู่นี่เด้
ฮะ
ผมไม้นี่มันไปนอนใช่นะ
นอนห่มไหมล่ะ
ไว้แค่นี้ ไว้แค่นี้นะ
มาจากไหนจังมือล่ะ
หากมาฮอดนี่นอนหากตื่น
เอาก็ เอากู
ฮะ
เอาก็มาฮอดตรงไหมก็
กับเอ่อคำสอน ห้าคนบ่
สองคน
คือกายขึ้นมันไปไป
เขาจะไปนอนแวะหัน
อืม
คนตกไปนอนอยู่นี่วะนอนอยู่นี่
บ่ซอยนอนลุกขึ้น
ไปนอนที่บ้าน
ตามถือไปนั่นคือเดียว
อืม
นอนคือเดียว
อืม
รอจะไปเขาโดนเขาละ
อ่าทองไม้กำลังจะไปลาดแรง
กลางอ้อ
อืมไปจะไปลาดปะนี่
อ๋อผู้สาวติดท้ายได้
ฮะ
ผู้สาวติดท้ายได้สบายดีเด้อ
จำเป็นเด้จ้ะ
จำเป็นบ่
อืม
แม้นใจกับมักนะ อ้าวอ้าวอ้าว
เออ เฮ้ยช่วงนี้มันยางกับบ่คือเลยเออ
โอ้แม่นแล้ว มานบ่มันนี่นะต้องมานเนี่ยผู้สาวติดท้ายเลย
จักเลยถ้าเบิ่งนี่แหละไป
เอา
วันนี้ก็ฮอดขึ้นมาเลยทุกคนเลย โอ้กปีก็ไปหากินน้ำเขาบ่ทองไม้แล้ววันนี้โถกปี โอ้ยสิ โอ้ยสิห้ามกับทุกคนเอ้ยเห็นอะไรวันนี้ ทงไม้กับอันบ่คำสอนสองคนมานี่ อืมเพิ่นก็หากมาฮอดว่ะ เอาเถอะกปี เพิ่นกินน้ำเขาคักแท้นี่อ่าน เอาเลยเด้ทงไม้มาเพิ่นเลยยังบ่เออ อืม เอา
มาให้กินน้ำ
จุมเฮาน่าจะนอนอยู่ทางเหนือพุ่นทุกคนเพราะว่าบ่อนนี้มันบ่มีน้ำนะเขาทงไม้ไปตักเอาน้ำอยู่พุ่นละผู้เขาตักเอาไกลๆนะเดี๋ยวเฮาสิไปนอนบนเคอๆพุ่นเลยบนแคบน้ำพุ่น สัมภาระเฮาพุ่น
ค่อยครับช้าเลยได้จักช้าจนเริ่มมีฮอตช้า
ช้า อืมแล้วคิดว่าบ่พัดแนวเลิกก็ว่า
โอ้บอนบออย่าครับ
ตีรถชอดบ่หรือแนวเลิกวะ
อย่าครับไหวพยันแบบจีก้นเดียวเลยคลิป
เออดูว่ายันกินฝุ่นเดียวบ่วะ
นั่นล่ะ
อืม แต่ชอนก็ปกติขับรถไวเธอนี่ยอดยอดยอดได้มาฮอดที่พักแล้วทุกคนเลย บ่อนนี้ถือว่าเย็นดีนะ
เรื่องของตอนกลางเว้น
โอ้ช่วงนี้ยามแล้งแบบนี้นะเฮาสินอนเคอแคมน้ำนะ
มันห้อง ตอนนั้นตอนนี้แจ้งมันบอก
อื
อุ้ยอากาศก็พอดีพองาม
ม
ไปแล้ว
นี่เลยนี่ แถวสายห้วยบนนี้นะเท่าบนนี้เลยทุกคนนี่น้ำเป็นตะกินนะ น้ำเอาบ่อนะบนนี้ เอามาหอดกับทีมงานเขากับ
กินข้าว
หาแนวปั้นทองก่อนนี่
ต้มมีน่ะ
แต่สอนก็แบบนี้แหละแนวเพิ่นมักนะ
เอ้ยผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเฮ้ย
มักกินแนวหวาน
ผู้แก่กินอันนั้นแล้ว
ผู้เฒ่ากินเนื้อ
<laughs> มักกินแนวหวานๆกับเขา
เฒ่าผู้แก่
เออกับมะมกมะม่วงกันแล้วเออ
อืม ก็จะมาป่าเนาะ
คันมีน้ำตาลก็จำน้ำตาลกันแล้ว
ลองน้ำอ้อยแล้ว
เอา กินได้
น้ำมืดแล้วน้ำมะม่วงแล้วนะ
คอยพาไปไกลได้ไปนี่ได้
ยังอยู่สองหน่วย
จิเพื่อเดี๋ยวพาเพื่อไป <laughs> เนาะ อืม อืมพัดหนึ่งติ๊กกินข้าวกับขนมเอ้าขนมช็อกโกแลต
ดีกว่าจำแจ
คอยจะบุกินก็ได้ดอกใหญ่แต่คอย
อุ้ยเอา
ใหญ่ปะ
คะแนนลูลานได้กิน อืม
หืม
กินแล้วไหมนิ่ม
นะแกกินเยอะๆนี่เอ้ย
วันนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปหาละแรงก่อนวันนี้ข้าวกินน้ำกับมะม่วงคนละสองสามน้อยนั่นละ
ประหยัด
เพราะว่าเรายังมีทันมานพี่เด้อ พากปีไปหาก่อนเสากี้ก็ไปได้ เสากี้ก็มาอันเขา พัดนั่นละมาเขาไปสอนนั่นละ พาไปหาฝึกก่อน พอชงแรงๆแบบนี้บางทีแล่นลงนะ ก็โกนในขนาดรุ่นนี้ โกนบุกใหญ่นะแต่บีหูว่ามีหอยแล่นหรือบ่นะ มีมีหอยแล่นวันนี้พัด นั่น
โอเค
โอ้บ่มีหอยทุกคนเลย โกนไปคือ ไก่ป่าไก่ป่าทุกคน ไก่ป่ากระตาแล้วแต่ยังมันตื่นไปเลยนะ มันกระตาทุกคน กูปีกูปีเห็นแล้วทุกคน กูปีเฮาแล้วแต่มัน มีหัวมันเฮาอย่างนั้นทุกคนนะ ปีเฮายังทุกคน กูปีเฮายัง มันเรียมขึ้นคงไม้เลยทุกคนเลยแต่จุดที่เลยนะ โอ้ดาฮะเอาเร็วทุกคนเลย ก็คือว่าปีเลยคือนึกว่าเล่นที่แท้กระเตนั่นนะฮะอยู่ถึงผู้เออ โอ้กระแตทุกคนไอตัวใหญ่เลยเติบแต่เฮามียิงมันนะ ก็ว่ายิงเลยทุกคนเลยยันหมุน ปวด เอายัดลายนะ ยัดยิงชัดใหญ่ทุกคน แล้วก็กระแต ตอนนี้ก็แยกย้ายเดียวก่อน เพราะตำลังเดียวนี้เฮาวิวสิได้ไปเลยนะแยกย้ายดีกว่าทุกคน บ่พัดกับแต่ชอนไปทุกคนละค่อยไปอีกทางนึงนะ ปอตีนไก่ทุกคนเลยไก่เกือบต่ำค่อยเมื่อกี้นี่นะ ปอ อยู่วนผักไข่อยู่หรือบ่นะเบิ่งก่อนทุกคนอยู่ตัวหน้านี่แหละนี่ อ๋ ปุ่นโลด แม่นบ่แม่นบ่ทุกคนแม่นอลีนั่น โอ้นี่ไข่มันที่นู่นนี่ อย่าอย่าอย่าก๊อปปี้อย่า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 ก๊อปปี้ก๊อปปี้ก๊อปปี้บักก๊อปปี้มึงออกมา ไข่ฮาโน่ทุกคน ไข่ฮาโน่ก๊อปปี้ก๊อปปี้อย่าเฮ้ย อย่า ไข่ไข่ฮาโน่ทุกคน อ๋อมันเป็นที่ต่ำก็เมื่อกี้นี่ อ๋อนั่นนี่ทุกคน แต่น้ำลายก็ปีถือแล้วนะเฮ้อก็ปีถือแล้วแต่บิวมันสิมาหรือบ่นะ อ่ะ ปาจนสิต่ำค่อยเมื่อกี้นี่นะ ปลื้อเลย ประมาณว่านึงนี่เราคอยกับมันอยู่นะ จนสิต่ำเดียวทุกคนเลย บิหูนะว่ามันสิมาหรือบ่มานะ แต่เฮาบ่ต้องมัน พอบัดนี้ก็คำแล้วทุกคนนะ มาเจอชนเผ่าหนึ่งนะ อยู่นี่แล้วนี่ ปา
ชนเผ่าต้องเรื่อง
เอาเร็ว
<laughs> โอ้สบายดี
หัวหน้าไก่
โอ้ย
พี่เลืออยู่แต่ป่าเลิกก็ได้อันนี้
นั่นแหละยังว่าบนอยู่ได้ อยู่
ลึกลับอะไรพวกเอ้ยเนาะ
อยู่ลึกๆแหน่จังหน่อย
ปาดคอยลงทางมาเจอบัดนี้
เออ อืมพอพักอยู่ใช่
ผู้ ไปติว
มีอยู่บ่ผู้สาวมานำนะ
โอ้สนิม
สนิม
อืม
โอ้ยพอได้ไปแย่งแล้วสารนั่นเนี่ย
นาน
โอ้เดี๋ยวไป มือจะไปหยอกแล้วอยู่ไกลบ่
เพื่อนนะ
เป็นยาวใกล้จะโคแล้วอะไร
มานพี่เหรอ
ฮะ
มานพี่เหรอ
มันเล่นนั่นดิ
มาเล่น
เดี๋ยวเล่นนิดนึง
เหมือนละ
หมดแล้ว
ถ้วยโอ้
เอาโก้
<laughs> มาซาเพิ่นละ
ย ค่อยลงทางเดี๋ยวนี้ผู้
เอ อ
ฮอดด่านพระจันทร์น้อยผู้
โอ้
ไปเฮ็ดจังล่ะท่านเป็นกัน
หือ
ไปไกลอยู่ลิ
น้อยนะ
อ๋อทางทางพุ่นนี่จ้ะโกทางพี่เลยดีฮอดเชื่อเลยดี
อืม
เยอะเราให้โดนน้อยลง
อืม
อ๋อเยอะทางก็หุ่งหุ่ง
ไกลขนาดโลดน้อยผ่านทำอีก
สบายดีสบายดี
ป๊อดพอเดี๋ยวพักผ่อนเลย
มาได้พบพ่อกันแต่ดนนะเนาะ อ้าโต
พอคอยยังเลาะป้าอยู่
ได้จักโตอะไรเดี๋ยวนี้นะ
อืม ได้แม่ขนูนตัวนึง
ไม่กระนุนตัวนึงโอ้ย
ไม่ค่อยโคกเล่นแม่อะไรสัมปมือนะคอยเก็บเอาอยู่ทางหัน
เห็นไหนเฮ็ดจะได้เฮ็ด เฮ็ดจะได้จะได้กลุ่มมันครอบกลุ่มครัวมาเฮ็ดในอยู่ในกินให้นั่นนั่น
พอแล้วพอได้เจียวนะพอได้อันเขาเอาได้พี่เลย
<laughs> มาไวกว่านี้นี่บอกมาไวกว่านี้ใครแน่พอได้แบ่งแลนไปให้กิน
จกเคล็ดเอามาฮะ
แลนน่ะกินจะบ่เบิดคุ้มให้บ่ใกล้กินให้หมดแต่ก็จะทิ่มไปเสียดาย
นั่น นี่ แนวมัน
คันมาทันนี่แบ่งให้กินแล้ว
เนาะ โธ่มาจากมือเลยนี่
อ๋อหากมามื้อนี้แหละ
เอามานี่โอ้หลายทีมงานเติบจ้ะ
อืม ครั้งแรก นอนอยู่พุ่นบ่
สามทีมงานมามานี่จ้ะทีมงานเจ้าทีมงานบะทองไม้
เออ
ไปชมคอย
จะนอนอยู่ไส
ปุ๊ฮันก๊อปี้โอ้ยอย่าเละโถยแล้วบุกินบุกินบุกิน อืม พุ่นอีผู้อ๋อโธ่ อืม รถเพื่อจะอยู่ทางอะนะ
รถเขาทิมแล้วนะ
พิมพ์ละเชทิมผม
สบายดีสบายดีฮะ
ผู้
เขาทิมแล้วนะนะน้ำมันก็เมิดตีนก็ซอด
พอเดียวนอนเอ อ พอดีนอนอยู่ในป่าเลย
เออนอนอยู่พี่แล้ว
เบิ่งผัดไผ่มุงมกอยู่เพื่อดีว่าเฮามาเบิ่งผัด โอ้โห อย่าอุดยุงข้างในโอ้
อีนอนอยู่เนาะหันผัดมันแปลนพดฮ้อนแดด
อืม
นี่ผมนี่แค่ได้
ไปคันผีกะ
มานี่ก็เข้ามาแล่นตัวนึงนะทุกคนผ่านทำเพิ่นเอาเพิ่นไปจอบไก่เพิ่น แล่นมาคานมาเจอเพิ่นเอา ขาดได้เนาะ
เลลินแลบแลบแลบมา
เออ <laughs> เอาแล้วเป็นบ่เป็นงูจงอางเนาะ
โอ้ โอ้งูจงอางทั้งมาก
เออ เอาเดี๋ยวไปลุ้นทีมงานก่อนได้ยินเสียงจะได้ทีมงานกะแต่บิฮูเพิ่นละมานไปนะไป เอาบัดนี้ก็มาฮอดบอนทีมงานเขาบ่ต้องไหม้ทุกคนเลย มาเล่าอันความโชว์เขาฟังเมื่อ
สบายดีตอนดึก
<laughs> แล้วผมสู
กี้นี่ อือ
นั่นว่าข้าวดี
เห็นตัวใหญ่เติบได้ ประมาณเกือบโลพุ่นละเห็นนะเบิ่งได้
ขันคอยน่ะพะละเลอพอดี
อืม
ผู้เสียงดังเติบใดมาเลย
เว้าเลยก็ยัดจอกปลายผู้
ต้ม
เออ
อืม
คืบหนึ่งไอ้คือคอยเอ็ดนะ
บบแล้วก็เคอนั่นจนจะชอด
อ่า
อืม
เขายิ่งนะยิ่ง
แต่มันกระจุยกระจายไปยันทึก็แบบมันบ่ตายนะค่อยเบิ่งนะ
ยันถึกรูว่านนะ
อืม
กู
ฟาดโลดมานี่เล็งจะคบมาผมแข็งแล้วก็ย่าน้ำผมมานะก็
คันเห็นนะห้องแก๊กแก๊กแก๊กรถเห็นนะ
มีห้องเลย
มีห้องเนาะ
อืมแต่ยินเสียงเนี่ยจึกเสียงแล้วเลย
สีไม่ได้สีดำบอกกันสีดำดำไม่เห็นอม
ดำลายๆนะแบบคล้ายๆกับแมวเลยแบบมีสีน้ำตาลอยู่นำมานะ
โอ้ยแมวอันนั้นนะเสือแมวเออ
แมวบ่ โอ้
มันออกจากหัวเลขแน่นั่นเลย
อืม
ตัวใหญ่ก็ใหญ่นั่นนะ
เสือแมวเบิ่งได้
โอ้ได้อยู่ช็อตเด็ดนะมาหอยนะ
โอ้เสือแมวก็ยิ่งนะ
เจ้าได้ได้ช็อตเด็ดนะ
ไปเฮา
อืม
หาการเห็นนะ
อาโกไป ไปขี้โม้ให้เขาฟังอีกก่อนค่อยกัน
อันนี้บ่
ทีมงานก็ได้ไปเลยอืม
บ่หมออันนี้บ่เล่นเข้าไปแก๊งนะ
อืม
จัดที่มาปลาโว้ยไปเลย
แง้งโลด จึกถือพี่เหลือเพิ่นน่ะนี่ คบกับแม่เห็นหรือเสือแมวทุกคนแง้งโลด
เอาไว้ไปสอนปิ้งกันนะ
อืม
มาฟาดนั่นได้
ย่าผมปิ้งพี่เหลือ
นก
น้อยเพิ่นได้ได้เชื่อนกไปแล้วเบิ่งเนาะ น้อยนี่
นกกด
นกกดโอ
นกโดง
แล้วก็ต้อ้งก็ต้องต้อง
เอา ไปลุ้นเบิ่งอันทีมงานค่อยสับนี้ กูยักบอกประมาณพี่เหลือ
ทีมงานเจ้าบ่
อืม
หาเลาะโหยอยู่
เอาแล้ว
<laughs>
จะมาเห็นน่ะ
เอาบัดนี้ก็มาฮอดแล้วทุกคนเอ้ยนี่แต่ชอนได้พี่เลยแต่ชอนฮะ
นี่น่ะได้เห็นน่ะนี่
เห็นนาน
ได้แต่เห็นนะแต่ไม่ได้
อืม อย่างงี้บอกค่อยยิงกินนี่นะ
ได้ยิน
ฮะก้อย
นี่เงินลงเขาหมูไปเอานะ
ฮะบ่
โลดได้ไม่ได้
บนทางลงบนขี้หินนั่นเองแต่ชอน
เออ
บนนั้นโลด
เออ
เห็นนะ
จึกเห็นจึกไปเลย
กุ้ย
แบบลาย
นี่แม่นนี่จัก
ๆฮะ
แม่
แม่นลูกชายจะบอก
เกิดไปค่อยยิ่งไม้
มันดูสายใช่ไหม
อืม
แล้วมากินกระโดน
ค่อยฟาดบึ้มแล้วก็
บ่ได้ ให้มันละให้ดัดมันละยิงมา
ไปพร้อมเชงรถแต่ชอนแล้วก็ค่อยจุบมาเชียวเขาเชียวแล้วก็คบเดียวก็มาค่อยเง้งแล้วก็ยะผมมานี่
แล้วก็อยู่
ได้จะกะอันนี้เด้อ
แต่ค่อยยิ่งมาแล้ว
โยมามาน้อยเนาะชูกับอันเสือแมวมันเลยเสือเสือแมว
ไปเนี่ย
เออ
สำสำคอยกับสาว
เออไปเบิ่งนู้หูมันน่ะไม่เลิศอ้อละ อ่า
แกงวะ
อืม
ปังแล้วก็ให้ครับ
แกงเอาเนาะแกงก็แกง
มากับบีวิททีมงานเฮา
แกงเอาปลาเนาะฮะสบายดีทุกคน
นั่นเลย ได้พี่เด้อ ฮะ
<laughs> ค่อยเมาแล้ว
ได้พี่เด้อ <laughs> คอยอยู่ให้สลักเอาคอยอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยว่าเอินกับบ้านฟาดเอาเนี่ย <laughs> ค่อยก็เมาแล้ว
อืม อืมจำปีบขาอันนั้นเลยทุกคนเอ้ย
ป่าได้ป่าคือสิได้อ้ออยู่เนาะ อ้อป่ามานี่นะ
<coughs> ยิ่งเห็นกับบ่ตุยช้ำถือก็จักถือจักบ่ถือทุกคนเลย
อ้อปลา เห็นมาเล่นกับพักหลาย
บ่ฮ้อยคนบีมา
หืม
บ่ฮ้อยคนบีมา
ถ้าเบิก
อืม
จะเพิ่มสรุป อืม
มื้ออื่นเฮ้อโอกาสเดามื้ออื่น
อืม เออ
ไปแต่เช้า
ถ้ามื้ออื่นมีอันนั้นละเออแม่น
มื้ออื่นเขาจะชวนแต่ซอนไปลาดไก่ก่อน
อืม
ปุ๊ปุ๊มาให้แล้วค่อย
มื้ออื่นมีตำลังเดียวอีได้กับแต่ชอนในคอยได้ <laughs> แยกตั้งแต่เช้าโลด
มื้ออื่นนะค่อย
อืม
ชวนเราไปแต่ดึกกันได้แจ้ง
นั่นเลยได้ไปเลยกินนะ
ป่า
ป่า
อืมกลางกาประเดี๋ยวหาอีคิวริวริดบีคือไปอยู่แกงน้ำเต้าจักดี
เอาแล้ว แถวนี้นะ
อืมแกงน้ำเต้าจะไล่ข้าวเดียวนึงก็ได้ปลาบึกลายนึงไปซิวปลาจะไม่ได้โอ๊ต
เชื่อมอง
เจ้านี้นะน้ำมันแห้งเท่านึงนะน้ำอ่างเพราะฉะนั้น
ชื่อผลิต
โอ
เลยไม่ได้
ป้ล่อยอันนี้ชื่อเอาหม่องกลางแล้วนะ
งานเขาจะแกงจะอ้อปลาไปเลยเชื่อเบิ่งปลาก่อน เบิ่งปลาก่อนนี่อืมมานี่ตอนนี้เราปลาเขากันทุกคนเลย
ทำไม่ได้ลองเท่าเดียวเนาะ
อืม
สาๆนะมักแสบพวกกะละ
อ่า
บีปะสิ
พ่อพ่อพ่อเดี๋ยวมันแหละพด
เอาเนาะ
นี่ตำเจียวก็เป็นได้ชนิดไหนพวก
เย้ เย้เย้เย้
แย่วันนี้แหละกินกับปลากดแซ่บนะแกอ๋อ
แกงบ่
เก็บมะพร้าว
แกว่าผ้ากินกับปิ้งปลากดร้อนๆบ่ตัวสุดยอดเลยบอย
คอยเว้าแล้วนะบ่ฮ้อยนะ
กินอยู่แกงน้ำเต้า
<laughs> มีสุดยอดจริงเขา
พี่เด้อ จนคกอ้อพอยแล้วนะตำนะนะ
คันเพิ่นได้ตำครกเลยแล้วก็พี่น้องคันบีแบบนี้ก็สอดก้นบ่ฮ้อยนะ
แล้วเท่านั้น
อย่าบอกเดี๋ยวขกกูมาเถิน
<laughs>
<laughs> โอ้ยต่ำ
อืม
วันนี้เจอใช้แต่หรอ
อืม
ครกอยู่เฮือนเขาก็จนบินหมดพี่น้องแถวนี้นะ
อืม อืม
โอ้ยต่ำ
อืม
ต่ำไม่เห็น
<laughs> อันตรายบ่ฮ้อย
<laughs> มันคือบินค้าง
อืมโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว อ่อมปลาซิวฮะฮะอ่อมปลาซิวกินกับ โลผักมานี่ กินข้าวยาไปเลยนี่ก็ยังไปหาการอีกทุกคนเลยบิดยอมง่ายๆเดี๋ยวมานี้ได้ นอนบ่รับแล้วละคอยนี่ อืมพลาดไปแล้ว ไปปุ้งนิ่ม
หมดบ่อย
อ่า เอา
ค่อย
ได้เวลาได้เวลา
ดี ดีแต่ค่อยมีถามว่าพ่อบ่ซ้ำนี้นะ
เอา
บ่อย่าถามละ
โคบไว้
มาปลาครับมาเอาสองถ้วยพอดีถ้วยปลาย อันนี้มีเขา
เจ็บจริง
จะมีเห็นโตเนาะ
กินข้าวกับเราประสบการณ์เพิ่มประสบการณ์
เนอะ
เห็นหลาน
มันเลยทุกคนนะ
เห็นนะพวกน้อยจำจำไก่บ้านเมื่อ ไป
อันนั้นแหละคอยมาเบียร์เราให้ฟังนะ <laughs> ถ้ามีได้เราค่อยสิมีเราอีกวันนี้แต่ฉันเลย
ไปที่หมู
เออค่อยหาย
มีแล้ว มีแล้วเพื่อมาโอ้โอ้เสียเย็นมาแต่ไกลใช่
อืม
โยค่อยขึ้นแล้วบีเล่าให้เขาฟังใช่บ่แต่มันค้าง
บอกแก
จะนอน
คาใจอยู่
จะนอนรับมีเก่งเลยเนาะ
บอกแกประซองกู
อืม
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 พี่นอนยอกกันมาหอยอยู่แล้วที่ห้าพังเถอะ
ดันโอ้ยโอ้
อืม
อืม
ยอะไร
ฮุกเขาเอ้ย
บุกมาเล้าไป
<laughs>
ลุกลุกลุก
ลุกลุกไปแล้วบ่เพื่อนอนแล้วก็
ก็ที่นอนที่นะ
โอ้ยคนมา
ก็ยังมีท่าน
อืม
มามา
ต้องมันต้องแล่นระบาย
ลุยได้ทุกคนเลย
อืม
อ่าคือถ้าอู้พวกก้อนหินนะ
มา มื้อแรกเขาก็แนวกินกันแนวนี้แล้วทุกคนนะ อืม
ปลาก็ดีแต่มันยังมีไข่เฮอ
อืม อืม ปลาซิวเอานี่ก็
หันหันมีญะน้ำหันมี
เอามาปิด
เราเอาไก่น่ะไปเหาะน่ะได้อยู่แล้วมันนี่น่ะทำแลเลาะเลาะตามแลดานน่ะ
น่า
พอก็
แต่สอนนะ
เห็นพลาด
ดีเนาะพอหมูพอหมูมัน เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาอยากเช่นแล้วปะ พอดุพวดเหรอ
โอ้ ค่อยเป็นวิธียิงมันนี่ทุกคนเอ้ย
หูจักอยู่เป็นหมูยืนเบิ่งอยู่กับ
ถือแน่นอนบัดนี้นะ
มียานเนี่ยมีเช่นแต่เก่าเด้ได้ยินเสียงแล้วก็
อืมถ้าบ่ถือค่อยบ่เล่าให้ฟังบัดนี้
หาเช่นกับกับ
เจ้าไปต้องว้าวอยู่ก็พังเจอกับพัด
อืม
พัดเจ้าไปได้มูอ่ะ
อืม
นั้นอยู่อยู่ มันอยากเช่นแล้วมันพอดุพวด
มาจากไหนอ่ะ
อืม
ดูโพดละ
แต่สอนยาแล้วบ่เดี๋ยวนี้เอาโก้ยนะเดี๋ยวนี้นะ
ถึงยาเส้นหอย
บ่มีเลยอันนี้บ่ได้ละบ่นะบ่
เออเธออยู่นี่สำเร็จ
อืมส่วนมาเลย
เอาโก้ยเหรอ
โอ้ย
อ่า
มาจะได้หอจะมันก็เห็นหน้าจันจะถามจะโก้ยแล้วล่ะนี่นะไปละไปต้องลุ้นละ
เออ เออ เอาวันนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยกับ ปูมานอนได้วันนี้ทุกคนเลยนี่ มานอนก็อู้กับอันนั้นมาแล้วทุกคนเลย บ่มีมุ้งแล้วนี่ คือยุ่งแล้วคอยกับตาชอนมันนี่หานเดียว ร้อยโตคนละห้าสิบโตเด้อแต่ชอนเด้อ <laughs> จักแล้วบ่ <laughs> ไม่ได้คอยผู้เดียวเด้อโอ้ นี่ก็ปีก็นอนเตื้ออู้คักแค่มาเลย อืม ยังบ่นอนได้เฮาก็ปีเอ้ยนี่ วันนี้ก็ตาชอนนี่ นอนแบบเกยยุ่งได้เพิ่นเนาะได้ บ่ฮู้เด้อแต่ชอนเด้อยุ่งกินกะ นี่
นับแล้ว
ผู้ พัดแห่งเทคผู้ นอนก็ต้องจำเป็นต้องได้ห่มผ้าพัดก็เพราะว่ายุ่งเด้นี่ ผู้สูงขนาดมาพัดนี่ ตกลงนี่เนี่ยโอ้ย ให้ดัดแล้วแหละ เจ้ากี้ก็นอนเลย จุกี้ นอนนี่บ่จุกี้หึ
เอิ้นซื้อมาแล้วก็
ผู้ ปาดผู้
นอนเฝ้าคอย
อืมฮึตัวนี้มันนอนในนี้รถวันนี้นอนมุ้งจะดีได้ตัวนี้มันเนี่ย
บูค่อยว่าค่อยแล้วบ่นอนคักกูมุงนุ่มก็นุ่ม
อืม ผู้ซาซากัน นอนอันนั้นเลยเป็นได้ มีมุ้งข้างนี้ได้ อะ เดี๋ยวคอยหานเดียวเนาะกับตาชอน คือบุพัดอันประมาณสามสิบโตพอเนาะพัดเนาะ เอาวันนี้กำลังจะกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิหาอยู่หาน้องก่อนทุกคนเลยไว้สิไปการแล้วนะนี่ โคมพัด หมดแล้วนะนี่ป๊อดโคมนี่เขาก็ซื้อเมื่อวานนี้นะ ซื้อแล้วก็ซากไว้ว่ามันละทนเลยทุกคนเลย บีได้ฮอดคืนนึงนะนี่ บ่ได้ไปการซ้ำเอาวันนี้ก็สิหาอยู่หานอนก่อนทุกคน มื้อหน้ายังว่ากันไหมมื้ออื่นพุ่นละ คลิปนี้ก็ฝากไว้ชำนี้แล้วทุกคนคลิปหน้าพอกันไหมสบายดี